NISSAN เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า เอส คันนี้ราคาพิเศษ สี่แสนแปดพัน ผ่อนงวด เจ็ดพันแปดสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษ ขับฟรี เก้าสิบ วันครับ สวัสดีครับ ผมเทวฤทธิ์ศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับ ซื้อรถยนต์มือสองต้องที่ศรีสะเกษพงษ์นิเวศเท่านั้นนะครับ เพราะที่นี่เรามีประสบการณ์ขายยาวนานมากกว่า สามสิบ ปี รถทุกคันการันตีไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซื้อง่ายออกได้ทุกอาชีพ บริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศครับ NISSAN เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า เอส จะมีความสวยงามยังไงกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันเลยครับ NISSAN เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า เอส คันนี้รถสวยการันตีไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาสุดพิเศษ สี่แสนแปดพัน ผ่อนงวดเพียง เจ็ดพันแปดสิบเก้า บาทนะครับ การันตีรถสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ มีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ ซื้อง่ายออกได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไร ก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ เรามีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ เดี๋ยวผมพาดูนะครับว่ารถสวยการันตีไม่มีอุบัติเหตุต้องดูตรงไหนกันบ้างนะครับ จุดเดิมนะฮะทุกคลิปนะครับผม เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับ จุดนี้นะครับ การันตีรถสวยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุเม็ดอาร์คเดิมนะครับ รอบคันนะครับน็อตทุกตัวนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูอีกทีนึงนะครับ พาดูความสวยงามของรถก่อน ทุกตัวนะครับน็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ การันตีให้นะครับ หากเคยชนเคยพลิกคว่ำนะครับ ทางร้านยินดีรับซื้อคืนพร้อมกับแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ภายในสวยสะอาดพร้อมใช้งานนะครับ เม็ดอาร์คทุกจุดนะครับ อยู่ครบนะฮะเม็ดอาร์คข้างกระบะ ครับ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดห้า เอส ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ล้อกระทะนะครับ มีฝาครอบเรียบร้อยนะฮะ การันตีว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ น็อตทุกตัวนะครับ เม็ดอาร์คทุกจุดอยู่ครบนะฮะ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ สำหรับลูกค้านะครับ ที่มองหารถ สวยสภาพดีนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะครับ ก็สามารถออกได้นะครับ มีบริการทำสัญญาและส่งมอบรถให้ทั่วประเทศนะครับ มีกล้องหลังด้วยนะครับคันนี้ กันชนหลังเดี๋ยวผม แถมให้นะครับแบบให้ใหม่นะครับ รถสีสวยเดิมนะครับ คัสซีเดิมนะครับ ช่วงล่างนะครับ เม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับ ภายในฝั่งนี้นะครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ ไม่เคยเคาะพ่นสีนะครับ การันตีนะครับ มีบัตรการันตีให้ด้วยนะครับ มีชนมีคว่ำยินดีรับซื้อคืน มีค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ แผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับ ไม่เคยแกะนะฮะ แผ่นเรียบเนียนนะครับน็อตทุกจุดทุกตัวนะครับ ไม่เคยขันไม่เคยขยับเลยนะครับ สีเดิมนะครับ น็อตเดิม ภายในสะอาดนะครับ พร้อมใช้งาน เบาะนั่งแคปนะครับ ใหม่เอี่ยมนะฮะ เพดานนะครับ สวยมากๆนะครับคันนี้ หกเกียร์นะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายในนะฮะ ถุงลมนิรภัยนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานทั้งด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับ แอร์เย็นนะครับ หกเกียร์ถอยหลังนะครับ กดลงอะไรแบบนี้นะฮะ มีกล้องถอยนะครับ พอเราใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บ ภาพจะขึ้นที่หน้าจอทันทีนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้นะครับ เลขไมล์นะครับ ใช้งานมาเพียง ห้าหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การันตีไมล์แท้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ มีชนมีพลิกคว่ำยินดีรับซื้อคืนนะครับ มีค่าเสียเวลาให้ด้วยนะครับ หนึ่งแสน บาทนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ คอนโซลสวยมากนะครับคันนี้ สวยเดิมนะครับ ภายในนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องยนต์ด้วยนะครับน็อตทุกตัวนะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ แก้มหน้าซ้ายนะครับ น็อตทุกตัวนะฮะ คานหน้านะครับ ไม่ขันไม่ขยับนะครับ ทุกจุดนะฮะ พาดูช้าๆชัดๆนะครับ รถสวยจริงๆนะครับคันนี้ ใหม่แท้นะฮะ บริการทำสัญญาและส่งมอบทั่วประเทศนะครับ ปรึกษาได้เลยนะครับ ผมเทวฤทธิ์นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ดสองเก้าสามสี่ นะครับ น็อตทุกตัวไม่ขันไม่ขยับ เครื่องยนต์นะครับ เดิมๆเลยนะฮะ อุปกรณ์เดิมทุกอย่างนะครับ มาร์ค คิว ซี โรงงานอยู่ครบนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ เครื่องยนต์เป็น common rail นะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ประหยัดน้ำมัน หก เกียร์นะครับ เครื่องเดิมแห้งๆเลยนะฮะ สวยมากๆนะครับคันนี้ ฝากระโปรงนะครับ อ่า ฝากระโปรงนะครับ น็อตทุกตัวนะครับ ไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับ ซีลเดิมฝากระโปรงนะครับ สวยมากๆนะครับ รูต่างๆบางเดิมนะครับ ไม่เคยเคาะพ่นสีเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับ อยู่ครบนะฮะ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ บางเดิมทุกจุด สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถโทรปรึกษาได้เลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะครับ เกษตรกรนะครับ ออกได้นะครับ เป็นพนักงานรับเงินสดนะครับ ออกได้นะครับ ไม่มีสลิปเงินเดือนออกได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ NISSAN เอ็น พี สามร้อย สองจุดห้า เอส คันนี้ หากสนใจนะครับ พิมพ์สนใจหรือโทรหาผมนะครับ เทลลินนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ ฝากติดตาม Facebook YouTube TikTok พงษ์นิเวศกรุ๊ปกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ